พร้อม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 
ไป ๆ ๆ ๆ
พร้อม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 
งั้นงั้นงั้น
ล้อมบวกอยู่แล้วนะ
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
โอ้ยสดมากสีใสฮะสีสดสด
นี่ไง 0
สีสดให้เข้ากับ
โอ้โห
เขาเรียกว่าอะไรนะคะให้เข้ากับ
โอเคโนเริ่มสุดท้ายแล้ว
เออ
โอ
เออเ
โนเริ่ม
้
แมป
ฮ้ยมันเป็น
สุดท้ายบ้างแล้ว
คุณโนเพราะเราเป็นเจ้าของห้องหรือเปล่า
หือ ไม่รู้สิ <chuckles> อา ถามเจ้าของ
ทำไม
ทำไมหรอคะ
ห้องเงี้ยเหรอ?
ทำไมเจ้าของห้องมันได้ศูนย์ตอนเริ่มสองคนเลยอะ
อ๋อ
เออ
เออ <laughs>
มี all member ไหมคะ
นั่นสินะแปลกๆ อ้าว
โอ้โห
มี <laughs>
คุณหมายเริ่มด้วยศูนย์
เรียบร้อย
ทำไมทำอะไรกันน่ะ
โอ้ย
1
น่ารักมากหนึ่งอุ้ย
อา เปิดหมู่บ้านไหม?
ขวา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 ได้บ้าน
ก็นั่นแหละ
ขวาแล้ว
สายาวิลเลจ
โอ้ งานนี้
ใครเป็นซุด
เอาล่ะใครเป็น
ไหนใคร
โอ้สีแดง
อุ๊ย คุณซายะ <chuckles>
โอ้ย
อ้าว
อันโอ้ยอันตรายเลย
แล้วหนูเล่นยังไงอ่ะ
สายะ
เดินเดินไปหาเฉยครับ
อ๋อเดินเฉย
เดินไปหาคุณฟอร์ดเดินไปหา คุณฟอร์ดซ้ายซ้ายบนซ้ายบนซ้ายบน
ซ้ายบนซ้ายบน
เออ
ซ้ายบน
เอ้า
นั่น ลงไปแล้ว
ซ้ายบน
ใครเป็นคนบอก
ฟอร์ด
ขวาล่างสิขวาล่างอ่ะไม่ก็ซ้ายล่างอะนะ
โอ้ยโอ้ย
ใช่ใช่ใช่
โอ้ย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 ้
เฮ้ยโอ
ๆครับใหญ่
วุ่นวายวุ่นวายคือถ้าขับ
รอบนี้โนเล่นเอามันแล้ว <chuckles>
ไงนะอ๋ออันนี้ก็คืออย่างนี้
โอ้โอ้โอ้
ใช่ใช่
ใช่
มันจะเจ็บตอนเข้าเฟสครับ
ใช
จะเจ็บ่เข้าเฟสเนี่ยแหละ แล้วใครเลือดต่ำกว่านั้น ก็คือแบบ Oh my god
ก็ตายก็คือโดนเฮลบูบอย
ตาย ตายเพราะน้ำ อาคทา
เฮ้ยได้อาวุธ
ทำร้าย
ครับ
อาวุธไหมล่ะ
อาวุธค่ะอาวุธอาวุธ
อาวุธอาวุธอาวุธขออาวุธหน่อย
ออกอาวุธออก
มันก็คือ
กระต่ายกระต่ายกระต่าย
อาวุธ อุ
โอ้
้
อะไร
โฮ
ย
อ่ะ
ถัง
อะไรก็ไม่รู้
กำมันตะ
กัมมันตรังสี
เดี๋ยวค่อยไปดูมา
หัวโต <chuckles>
มันจะ
แต่ไม่มีใครอยู่กับหนูเลยอ่ะ
เออ
อืมเฮ้ยผมเลือดลดปะไม่ลดโอเค อืม
โอเค
ไม่
โอ้โหเอาอีกที่เลยละ
ตั้ง
เปิด
กั
แลนด์มาร์ค
บ้าน <chuckles>
น
เปิดบ้านอะไรเยอะแยะ <chuckles>
คือใครวนมาตรงนี้คือโดนผมอ่ะมีสี่แห่งอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
โอ๊ยอะไรเนี่ย
เออ อันนี้โนไม่เคยเล่นแฮะ
ว่าอะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันอ่ะอุ้ยโฟกลิฟต์เหรอ
อ๋อ
WSD กด space
เออ
อ๋อ โอเค
bar
รู้เรื่อง
โอ้
อ๋อเอาของ
โห
โอ้ยเกลียดขับรถจังเลย
โอ้โฮ
อะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยหมุนโอ้
คุมยากมาก
แบบ แป๊บนึงเขาเรียน
เอา แล้วหนูไปกระโดดใส่คุณเขาเรียกว่าอะไรนะเอาของให้คุณไม้ด้วย
โอ้ยโอ้โอ้โหบังคับยากกันนะเนี่ย
อืม แล้วยกโน ทำไม
ไปยก ยกคุณสโนว์ได้ด้วยเย้
<chuckles> คุณมายกโนทำไม
โนบินได้
อ้าว แล้วเอาของให้โนทำไมอะ?
อ๋อ
<chuckles>
รู้แล้วมันต้องยกไปเข้ากล่องด้วยป่ะ อ๋อหรือแค่ยก
ไม่นะคะคือแค่ขึ้นเออแค่ยกขึ้นมันก็ขึ้นแล้วปะ
ไม่นะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ยงง
ยกให้มันก็เข้าแล้วเปล่า?
งงมาก
<laughs> ไม่ให้
โอ๊ย ยกไปด้วย
อ๋ออย่างนี้นี่เองโถ่เอ้ย นั่งมันจะเป็น
อ้าย
เออ
งงมาก
ว้าย
ได้เท่าไหร่อ่ะ
เล่นไม่เป็น
ยากอ่ะ
24 เลยเหรอ
งงมากเล่นไม่เป็น
อื
โอ้นี่
24 เลยเหรอ?
อ
โอ้ไซยะนี่ขนาดบอกยากนะได้ที่2นะคุณยากอ่ะ
24 เลยนะ
ไม่เราเล็งแต่ทองเมื่อกี้
โอเคน้ำลง
โอ้
เราเล็งแต่ทอง
แล้ว
โอ้ อุ้ย
โอ้โฮ หมัดเยอะเนาะ
อันนี้คือ
น่ากลัวจังเลย
มีครบ2มือเลยเหรอ
อะ
อืม
โอ้เขาเรียก
มันเอาอีกแล้ว
เขาเอาน้ำมาอีกแล้ว
โอ้น้ำขึ้นอีกแล้ว
แล้วเขาเรียกน้ำ
โนตาย
น้ำขึ้นอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
โอ้ my god
โนว่าโนตายแล้วล่ะ <chuckles>
โอ้ยแล้วหนูโดน
โอ้แล้ว
ตายไหม?
ด้วย
โอ้ย
อือ นั่น
อ่
15
ไงว่า
าโนไปแล้วโนเอ้ย
damage โคตรแรง หาศาสตร์
ว่าแล้วเชียว
โอ
โนตายแล้วไม่นะ
้ยเฮลบูบอยแก้วนี้มันรุนแรงจริง
มากครับ
ไม่ได้ heal ด้วยซ้ำ
ใครทำ โอ้ยความโกรธแค้นกดไปเดีย12ต้องลงล่างอ่ะแล้วก็ข้ามไป
เรื่องอะไรจะลง เรื่องอะไรจะ ข้าม ไปฝั่งนั้น
เออฮิวก็ได้เออฮิวเออนี่ก็ข้าม
อืม
เราต้องยอมเจ็บอ่ะ
ต้องข้าม
ลง ลงน้ำนิดนึง
เออโอ้ย
ทำน้ำ
โอ้อะไรเนี่ย
อุ้ยอันนี้อะไรคะอันนี้อะไร
ขโมยกล่องของขวัญ
ขโมยกล่องของขวัญ
โห
หยิบมาแล้วขโมยกันเองได้นะคะ <chuckles>
เฮ้ยอันนี้ไม่เคยเล่น
แล้วหนูหยิบยังไงนะ
อ๋อ
สเปซบาร์
เดินไปกด spacebar มะ
ค่ะแล้วก็เอาเข้าบ้านตัวเอง
spacebar แล้วหนู วางยังไงนะวาง
แค่เดินเข้าก็ได้ค่ะ
อ๋อเดินชนก็พอนี่หว่า
อ๋อ
เดินชนก็พอ
แค่นี้เองเหรอโอเคได้
อ๋อ
เฮ้ยเห็นนะไอ้สีฟ้าๆนั่นน่ะ
อ๋ออ๋อ WASD อย่างเดียวใช่ป่ะ
หยิบได้ทีละกล่องไม่ใช่เหรอ
เอาไปทำไมเอาไปทำไม อ้าวกระโดดได้
นะข้างบนกล่องจะเยอะไปละ
ไปทำไม
ไหนอะไรครับ <chuckles> อะไรครับ
เอาไปทำไม เอาไปทำไมเอามานี่
นั่นสิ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 เอาไปทำไมอะ
มันมีคนโดนรูดซับจนหมดบ้านเลย
เฮ้ยเยอะนะเราอะเยอะนะเราอะ <chuckles>
ข้าง
เริ่มเยอะแล้วคุณน่ะ
บนเยอะกว่านะข้างบน5กล่องแล้วนะข้างบนนั่นน่ะเออไปรูดซับข้างบนไหม
ขอได้แค่นี้แล้วกัน
เออเราควรจะกลัวข้างบนนะ
เด็กเนาะเฮ้ยมันทำอะไรแถวนี้มันทำอะไรแถวนี้เด็กขี้ขโมยเด็กขี้ขโมยทำอะไรแถวนี้
โอ้ยขี้โหลเลย โอ้ my god คือทำไมมันไม่น่าจะโอ้โห
ที่ 1 ร่วง
เฮ้ยพี่สาย
แล้วดูแต่ละคน double มะเขือกับปืน2กระบอก
เฮ้ยพี่สาย <laughs>
เอ้ย
โดนไปก่อน 1 ที
เดินมาเข้าทีละ2คนเลย
เอื้อ
คือโอ้เด็กดี
เออฮีล
เฮ้ย
ๆ ๆ ๆ
หิวก่อน
โอ้ย
0
โสนยืนต่อไปนะยืนต่อไป
ยืนต่อไป
<coughs> ช้าก่อน
ชัก ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น
จิ้งจอกลั่นเลย
อันนี้คุณ Acheron ค่ะ
โอ้โห
โอ้ย เออนะ
ตัวมะเขือเทศนี่ไปได้ทั่วแมปไหมคะ
หือ มะเขือเหรอ มันมีระยะของมันอยู่
อ้าวมะเขือม่วงมะเขือม่วง
มันเท่าที่ถ้าเราควบคุมดีๆมันก็จะไปได้ไกลอะนะ
ไกลในระดับหนึ่ง
ปิดการจูไปมานั่งดูต่อได้เลยครับ
ใช่
แต่
อืม
อ๋อ
อย่างมากก็คือไม่ถึงทั้ง map แน่นอน
อืมอย่างยก
อย่างมากก็ครึ่ง
อ๋อ
ตัวอย่างให้อย่างเงี้ย
map
อย่างเงี้ย
เดี๋ยวคุณฟอร์ด
คุณฟอ
เดี๋ยว
แบบเนี้ย
ร์ด
เดี๋ยว
ไม่ไงอะ
เดี๋ยวแล้วมันไปทางไหนครับ
เดี๋ยว
บึ้มเลยบึ้มเลยบึ้มเลยนั่นไง
จบ ได
นั่นไง
เดี๋ยว้ ไปเกิดใหม่อีกเอ้า
โอ้โห
ได้เล
นั่นไงนั่นไง
ย
ตายเลย
เอ้ยเขาเรียกว่า
คุณเปิดสงครามเองนะ
sample เขาคือมีคนอยากรู้ไงว่า
คุณเปิดสงครามเองนะ
มันไปได้ไกลขนาดไหนโธ
แรปเป่อร์
เราก็เลยทำให้ดูเป็นตัวอย่างไง
ได้ ได้เลย โนจะจำเอาไว้
หนูจะจำไว้
อุ้ยอุ้ยนี่กุญแจใครอ่ะ
อันนี้คืออะไรฮะ
แค้นนี้จะต้องถูกชำระ
ตัวเองผมมองไม่
อ้าว
ได้เลยคุณฟอร์ด
เห็นระเบิด
ได้เลย
โอ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยไม่เห็นรู้เรื่องเลย <laughs> ยังไงมันก็คือโอ้เอ๊ะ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 
เอาเลยคุณซายะจัดเลย
อันนี้
ไม่นะ
Let's go อือ
ยาฮู
โอ้โหย
อุ๊ยเหลือ 1 เหลือไว้ทำไมล่ะน่ะ
เย่
เย้เด็กน้อยได้
เย้ เย้
ถ้วยแล้ว
ด้วยแรกของวันนี้
อืม
เย
ฉันสัญญาได้ช่วยแล้ว
้ โอ้
อืม
ไม่เป็นไรผมไม่เอาถ้วยครับ
เอาไปสักไกลเลย
โอ้ไม่
วันนี้เล่นสนุกสนุกดูดิ
จิ๊บจิ๊บ
นี่ไอหนึ่งเนี่ยโดนเล็บขบเนี่ยเดิน
เออ คุณไม้สักทีนะ ไม่ถึงถึงเปล่า?
อุ้ย ถึงเหรอถึงนะ
ถึงเปล่า?
ถึง
ถึงแล้วเนาะ
ลองยิงดูดิ
ลองยิงดู
ถึงจริงด้วย
เออนั่นแหละ
โอ้ยสวัสดีครับคุณโน
ดีค่ะ
อุ้ย
ข้างๆ
โอ
เอ๊ะ แล้วตาต่อไปตาโนหรือเปล่านะ
้ เอ๊ะใช่เหรอ
ไม่นะ
แย่จังเลย
เอากุญแจไปหมดเลย
โนว่าใช่นะ
นั่นนะสิโอ้ยโหวิลเลจ
เปิดบ้าน <chuckles> โอ้โฮ
ไป
หมู่บ้านเต็มแล้ว
เย้
ลองเดินไปด้านซ้ายมั่งดิไปด้านขวาอุ้ยตายแล้วใครเนี่ยแล้วไหนคุณผม
อ๋อ
ตรงนี้ เอาตรงนี้ ก็ตายกันอยู่ตรงนี้
ฮ่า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 
โอ้ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเอาสัก
ไม่
สนุกจนต้องต่อยคนข้าง
หนึ่งสิ
ๆ
นี่ใกล้ๆ โอ้ยค่อยสบายใจหน่อย
ไหนเนี่ย
โนมาเอา damage โนไม่เอาอย่างอื่นแล้วตอนเนี้ย
อยู่ใกล้
น่าสนใจนะ
อืม
อุ้ยโอ้โห
อื ม
ๆน่าสนใจ คุณ
เราไม่
ถังกัมมันตรังสี
แพทย์ถังกัมมันตภาพรังสีอยู่ฝั่ง
อุ้ย
โชว์สักหน่อยไหม?
อุ๊ยถังคืออะไรอ่ะ
ด้านซ้าย ด้านขวาล่างหรือเปล่า
อย่าใส่ผมก็พออย่าใส่ผมก็พอขออย่าใส่ผมก็
อืม อยากรู้จัง
ไหนขอลองหน่อยสิ
พอ อุ้ยโอ้โห
ขอลองหน่อยมัน
อาได
มองถูกตัว
เป็นยังไงเหรอ
้
อุ้ยมีแต่คนรักนะเนี่ยคุณโ
อุ๊ย
อุ้ย
ได้
น
หัวโต
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
อุ้ยหัวโตเลย
น่ารัก
ขอลอง <laughs> อยากรู้เป็น
โอ้ย
ได้เลย
โอ้ย
พลังพลังการตีพ่อตีแม่
มีแต่คน ตายแล้วมีแต่คนรักที่มีแต่คนรักคนหลงเนี่ยคุณโน
พลังแห่งการดีพ่อเลย อืม
ว้าว น่าจะได้บ้านนั้นน่ะ บ้านตัวเองอ่ะ โอ้ บ้านดีๆ
บ้านตัวเองเปล่าล่ะ อืม
เลย
บ้าน
โอ้
เลยมาโดนกับดัก
ตัวเองไหมล่ะ
เออ
เลยมาโดนกับ
คอ
อุ้ย
เลย
หัก
อุ้ย ตายแล้ว
ฉันว่าคุณปล่อยกัมมันตรังสีก็หายอะ
อื ม
เออ เล่นกันอยู่สองคนน่ะตรงนั้นน่ะ
เล่นกันอยู่แค่นี้แหละ อามา
เล่นกันอยู่สองคนน่ะตรงนั้นน่ะ
ได้เลย
เอ้ย
ไปไหนกันเลย
แย่จริงๆเลย อุ้ย
ยังไม่ต้องไปไหน อยู่ตรงนี้แหละ
อุ้ย ตายแล้ว ฝั่งผมคือโคตรโคตรโคตรไอเนี่ย โคตรโลกสบายมาก
อืม
เออ
เดี๋ยวก็
เอ้ย เดี๋ยวก็
นี่คือ
ตายแล้ว
หามันน่าจะอยู่กี่ turn นะครับ
จะโดน damage ไปเรื่อยๆเหรอคะตัว
โดนจนตายอะค่ะ <chuckles>
ไม่
โดนจะ
ตายก็เมื่อกี้ตายไปแล้วไง โอ้โหตาม
ก็เนี่ยเดี๋ยวตายอีกรอบหนึ่ง
เออโอ้โ
อืม
กุญแจตก
ห โอ้ย
อย่าให้โนใช้ไอเทมได้
ไม่
เดี๋ยวคุณฟอร์ดจะบอกนะว่า
จำไว้นะใครทำอะไรโนไว้อะ
ฟอร์ด
จำอยู่นะ
ต้อง
คุณฟอร์ดเอง
จดไว้นะ
โอ้โห เตอร์ติส
อุ๊ย Tetris
อุ๊ยอะไรอ่ะ
เตอร์ติสนะฮะ
โอ
ไม่ใช่ Tetris ค่ะ
้
สร้างตึก <chuckles>
ติดติด
เตอร์ติสบล็อกหนึ่ง
บล็อกหนึ่ง
เออ
แต่ตอนนั้นตึกนั้นเรารู้สึก
สร้างตึก
อืม
สร้างตึกให้เสร็จ
อะไรเนี่ย อ๋อ
โอ๊ย
แล้วก็แย่ละ
ยากจัง
อ๋อ
โนได้ตึก 2 แถวแล้ว <chuckles>
อ๋ออือหือ
โอ๊ย
โอ้ยไอ้บ้า
อา แย่แล้ว
อ๋ออ่าแย่แล้วแย่แล้ว
คุณสยาเสร็จก่อนแล้ว
โอเค โนเสร็จแล้ว
เอ้ยอื้อหือ
สายาเสร็จก่อนที่ 1
โอ้นั่นเขาเล่น โอ้ยแป๊บนึงนะทำไมผมไปอยู่ฝั่ง
คุณ Hat สร้างตึกเหรอ? <chuckles>
ผม
ฟังตึก โอ้ยเหนื่อย
<laughs> คุณบอกเปิดเรื่องอะไรอะ
อ๋อ
เดี๋ยว
ต้อง
โอ้ย
สร้างอะไร
มีฐานรากที่แข็งแกร่ง
โอ้โฮ
อ๋อ
ตึกฐานคุณแข็งแกร่งดีนะ <chuckles>
โอ้
โอ้โฮ
แข็งแกร่งมาก
ผมจะทำ
<laughs>
ที่ว่า
เอาเออาจจะได้ก็ได้เว้ยเออฐานรากผมก็
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตึกฐานแข็งแกร่งสุด
แข็งแกร่งไง
ๆ
วิศวกรรมอ่ะ
โอ้โฮ
Oh my god
ฐานรากแข็ง
เราเสร็จกันอยู่ 2 คน
เออแข็ง
อ่า
คุณสายา
แข็งเอ้ยสามผมก็เสร็จผมก็เสร็จเออเสร็จเสร็จเสร็จ
โอ๊ย 3 อ้าวเสร็จแล้วเหรอ โอเค มันพอดีเนาะ
ฐานรากผมแข็ง เออผมแค่ต้องการฐานรากแข็งแกร่งไง
แข็งแกร่ง
คือมันอ่อนแอเกินไปไงมันค่อนข้าง
โอ้โฮ
ทำ
ไม่ มัน
อันตราย
แข็งแกร่ง
กดไม่โดนก็บอก <chuckles>
เออ
มันกดไม่โดนคุณทุกที่
เฮ้ยคุณสายยามีอะไรบ้าง
เอ้ยแล้วพอมันไปอยู่ตรงขอบอ่ะ
คุณซายะขอสักทีได้ไหม
อุ้ย
เอาเลย
ขอสักทีได้เปล่า อืม นั่นแหละ
เพื่อคุณโน
อือ <chuckles>
ปิ้วปิ้ว
ตัวปิวมา
โอ้โฮ แล้วเกิด
เพื่อคุณโน
เลย
อย่างไกล ที่เดิมที่เก่า
แล้วมัน ทุกคนรู้ไหมฮะว่าที่เกิดอ่ะมันมีข้างบนด้านซ้ายอีกที่นะแม่งไม่ไปเกิดตรงนั้นด้วยซ้ำอ่ะ
<chuckles> มันไม่เกิด มันไม่เกิดใกล้กล่องไง <chuckles>
<coughs> โอ้ย
โอ้ แต่ว่ามันมี Wrecking Ball 2 อันนี่นา
อุ้ยโอ้โห ใส่ตัวเองได้ปะ
ไปด้วยกันเลย <chuckles>
อืมอืม
เขาเพิ่งฮิวไงอุ้ยตา
เอ้า
โอเค โนไปด้วย
ถ้าเบื่อซ้ำถ้าเบื่อซ้ำ
เขาเวลคัมคุณสโน
<laughs>
อันนี้คือไม่ได้เอาไอ้นี่ใช่ไหม
ก็ไม่ได้กะเอาไอ้นี่อยู่แล้ว
เออ
ไม่ได้กะเอาคอนเทนต์จริงๆใช่ไหมคะสองคนเนี่ย
ไม่เอ้ยมันคือโชคชะตา
มุมส้มกับมุมน้ำเงินเนี่ย
คุณมีต่อยใช่ไหม
โอ้ย
นั่นแหละ อาต่อยมาต่อยมา
เนี่ย
อา ต่อยมา
เออ
ต่อยมา เออ เออ
สนุกกันใหญ่สองคนนั้นเนี่ย
เออค่อยสบายใจหน่อยเออ
เล่นกันอยู่ 2 คน
เล่นกันอยู่สองคนเนี่ย
เล่นกันอยู่แค่นั้นแหละ
เล่นกันอยู่สอง
เออ แล้วทำไมโชคชะตามันนำพวกเรามาอยู่ด้วยกันตลอดเลยนะไปละบาย
นั่นสินะ ชะตาคนเปิดห้องอะ
เออ
<chuckles>
เฮ้ย
ชะตากรรมคนเปิดห้องใกล้ ๆ กันน่ะ เออ
แย่จริงเลยนะ
อืม
ตั้งแต่ทอย 0 แล้วเนาะ อืม
เออเอ้ยเออจริงด้วยนะ
<unintelligible>
มันนำพาพวกเรามาเจอกันตลอดเลยอ่ะ แย่จริง
อืม
ครับ
แล้วก็จะมีคนไปเหยียบไอ้เหลืองๆอ่ะ
นี่เดียวนี่เดียว
อยู่เลยตัวเองไป
มีเรื่องบาดหมางอะไรก็ให้มันจบในเกมนี้เนาะ <chuckles>
เราจะทำให้มันยากขึ้นไหม
<laughs> ครับ
อืม
อย่าไปบาดหมางกันนอกเกมนะ <chuckles>
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไอ้
<chuckles>
เอ๊เราจะใช้อะไรดีนะ
กระชับมิตรต้นปีเนาะ กระชับมิตร
เออเอ้ยขอฮิวหน่อยนะคุณไม้ อยากจะเอายาไปป้ายให้หายดีขึ้นจังเลยแต่ว่าทำไม่ได้นะเออโอ้ยขอฮิ
อ๋อ
แล้วพี่คิว
วสักทีนะงั้น
อา ฮิวเลยค่ะ
แล้วก็ได้
โอ้ย
แล้วตกช่องฮิวอีกนะ
ฮิวเลย ฮิว
แล้วดูดิแต่ละคนมาประจ่อปากโอ้ยคุณแพทตาย
คุณแพท นั่นแหละ
ตายแน่นอน
ตึก
อ้าวแล้วไปโดนโนล่ะ
เอ้าโดนโนเฉยเอ้าโดนโนเฉย
อ้าว อ้าวคุณ
นึก ว่าจะโดนผมแล้วเนี่ย
อ้าว
เอาจริงเนี่ยเอาจริงเนี่ย ตายยัง
อ้าว <chuckles>
วัน
คุณแพทคุณแพทคุณแพทเมื่อ
หนูจะแก้แค้นให้
เฉยอะ
กี้คุณแพทยกเอวหลบทำไมอ่ะ
อ้าว
คือแบบโอ้โหคือแบบ
ไม่ คุณซายะ
ผมนี่คือ
มันตรงเกินไป
ผมที่ยืน ผมที่ยืนนิ่งแล้วนั่งงงเอ๊ะอะไรวะ
ไม่
หนูจะแก้แค้นให้
มันตรงเกินไปคุณซายะ
เฉยๆหนู
โอ๊ย
จะแก้แค้นให้
ตกช่องผมทำไมแล้วมาตกช่องผมทำไมฮะ
ทุกคนลองนึกภาพนะเมื่อกี้กับสยากำลังลิงหมัดอ่ะแล้วคุณแพทเท้าสะเอวอ่ะแล้วโยกเอวหลบอ่ะ แล้วก็ลอดผ่านไปเลย
แย่อะ <chuckles>
ไม่ถึงมั้ง
หนู
ไม่น่าถึงนะ
ไม่ถึงใช่ไหม
ไม่ถึงมั้ง
ไม่ถึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มองไม่เห็น
ไม่เป็นไร
มองไม่เห็น
กดมันมีกด R ดิกด
โอ๊ย
R กด R เพื่อดูแมปได้เออเอ้ยถึง
มาเช็ก map ได้ ไม่ถึง
อ๋อ
แต่โดนทำไม
โอ้ย คุณกระบองเพชรลายๆตัวนี้มัน
โดนทำไม
<laughs> เนียนจริงๆ
กระบองเพชรตรง
อ๋อ
อุ้ยโอ้โหแต่
กระบองเพชรตรงนั้นน่ะ
ไหน
ดูดไปยังไงก็เนี่ย
มองไม่ได้เลย
รอบหน้าถ้าคุณไม้ชนะก็ไอ้นี่แล้วอ่ะ
ไหนลองดิ
โอ้ย warp ทำไมเรายังไม่ warp ล่ะ
โอ้ โห
อื้อฮือ
โอ้แต่เมื่อกี้คอนเทนต์จริงนะสยะ
ไม่แต่ถ้าวาร์ปมาติดกระบองเพชร
เอาไปตัดเป็น short ช็อตเมื่อกี้
จริง <laughs> อย่างคอนเทนต์เนี่ยคือแบบ
ผิดคน
ไม่ใช่กระโดด
<chuckles>
อ้าว
เชื่อผม
คือแบบผมไม่รับ
เด็กน้อยน้ำ
อ้าว
คนชอบโอ้โหชีวิตแต่ละคน
เพื่อ
มันระทม
โดน
เด็กน้อยน้ำ
จังวะ
อีกแล้ว
นี่แน่อะ
ใกล้ละใกล้ละอุ้ย
เอ้า
มันเดินยากอะ
เขา
NPC
ขึ้นไปข้างบนตรงนั้นน่ะ
โอ๊ย
ไปแล้วบาย
บึ้ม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 ไปด้วยกันกับเพื่อนได้ปะคะ
อืม
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อต้องเป็นคนเดียว
<laughs> อ่าอัดกันอยู่สองคนน่ะ
โอ้ย
อุ้ย
คู่นี้อีกแล้วเหรอ <chuckles>
ศัตรูที่ถูกสวัสดี
คู่นี้ตลอด
เล่นกันอยู่สอง
นะ
เลยอ่ะเออคู่นี้ตลอดเลยอ่ะ
คนเนี่ยเล่นกันอยู่ตลอดเนี่ย
อุ้ยยังไงทันอีกเหรอ
ไม่นะ
ไม่นะใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไม่กูสโนไม่
โอ๊ยไม่ทันแล้ว <chuckles>
ผมไม่เก่งเรื่องการเดินโอ้ย
อะไรก็ไม่รู้
เราไปยืนกันตรงนั้นสองคนสุดท้าย
<laughs>
มันคอนเทนต์จริงๆนะเนี่ย
ก็เหลือเรา 2 คนอีกแล้ว คู่นี้อีกแล้วเหรอ <chuckles>
พูดนี้อีกแล้วชอบคำพูดนี้มากเลย
ใช่คู่นี้อีกแล้วสิ
เขาก็
อุ้ยเอาอาวุธเอาอีกสักหนึ่งที
มาดู
ออกอาวุธแล้ว
อาวุธ
อุ้ยโอ้ไม่คุ้มอ่ะ
คทากระต่าย
ออกอาวุธออกอาวุธ
ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
กระต่ายกระต่าย
เพราะมันจะจบแล้วไง
เกใครอ่ะ
โอ้ยโย
โอ้
เกลียดใครอ่ะ
เกลียดคุณซายานั่นแหละ
แดง แดงแดงอ่ะ
เอาของหนูอีกเหรอ
ยังจะถามอีกเหรอ
เธอนะบอก ยังจะมาถามอีกเฮ้เธอ
เย้
เกลียดใคร
ขอโทษค่ะ
เกลียดเธอ
หนูขอโทษค่ะ
เกลียดใครอ่ะยังจะถามอีกเหรอ
ถามมาได้
ยังจะถามอีกเหรอ
หนูขอโทษค่ะ
ยังจะถาม
เอ้ยวันนี้มีแต่คอนเทนต์
โอ๊ย วันนี้ได้คอนเทนต์รัว ๆ เลย
ไปคุณไม้ปิดเกมเถอะ
เมื่อคุณเล่นพัมเมลทุกคนก็กลายเป็นบ้ากันไปหมด
ปิดเกมเถอะคุณไม้ เกมได้แล้วคุณไม้
<chuckles> เกมได้แล้ว
ชนะแล้วป้า
ถ้ากดได้ศูนย์นะ
ใช่
มันจะคอนเทนต์มากๆเลย
เย้
ไม่เป็นไร โนมาเอาถ้วย damage <chuckles>
ไม่คุณโนอ่ะไม่ damage ก็ถูกทำ
โน โนมาเอาถ้วย
damage
อ๋อ ไม่ต้องห่วง โนใส่มาทั้งหมดอะ <chuckles> อะไรที่มันเป็น
สนุกอ่ะ
ช่วยได้ ทำได้หมดอะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปวาด
มา
animetion ใส่ยาอิงหมัดเมื่อกี้ด้วย แล้วแบบคุณแพท
โอ
ยก้
ไม่อย่า
วน
เอวหลบ
ตอกย้ำ
ทำ damage มากที่สุด
อย่าตอกย้ำหนู
อ้าว คุณซายา
คุณสยาเหรอ
ไม่ได้ตั้งใจจริง
ได้รับได้อ๋อทำ
ไม่ต้อง
damage มากสุด
ทำ damage มากสุด
เอ้ยทำโห
ได้กุญแจมากสุด คุณไมค์
ไปได้มาจากไหนอ่ะ
คุณไม้
damage อะ damage จากไอ้เคียวแน่เลยพื้นอ่ะ
มินิเกมมากสุด
ชนะไม่ได้เกมมากสุด
เออคุณโน
นี
โนเอง
คุณโน
ต้องโนอยู่แล้วล่ะ
่
เอาละเหลือดารับ
ต้องโน
น่าจะใช่
damage กับโดน damage เอ้ย
ชนะมินิเกมมาก
รับ
โดน
สุด
รับ damage น้อยที่สุด
lowest damage ก็
ไม่
นี
มาให้คุณไม
่
ไม่มีใครตีเขาเลยไง
ไม่มีใครเล่นคุณไมเลยเนี่ยเห็นไหม
ได้กุญแจน้อยสุดโนแหละ
กุญแจเสียกุญแจน้อยสุดคือสายะ
เนาะคุณสายะว่ะ เสียกุญแจ
อา
คุณสาย
เฮ้ย
ไม่ค่อยมีใครต่อยเขา <chuckles>
เขาต่อยตัวเองอ่ะ
มินิเกมแพ้
แพ้มินิเกมมากสุดผมนั่นไงว่าแหละ
มากสุด
<coughs> เฮ้ยผมไม่ได้เลยเลยเหรอ
กุญแจได้กุญแจน้อยสุด คุณสายะ
สายะเหรอ
โอ้
คุณสายะอย่างงั้นเหรอ
เอาว่ะเหมือนจะเหมือนจะเหมือนจะดับ
มินิเกมชนะน้อยสุด
ก็ผมอยู่ดีแหละ
อืม
ก็ในเมื่อผมแพ้มากสุดผมก็ต้องชนะน้อยสุด
เจ๊ ทำคุณยายทำระหว่างทางเยอะ
เออผม
เรียบร้อยหมดแล้ว
ไม่ได้รางวัลเลยนะ
เอ้า
และ ปบิวเอา
เฮ้ย ไม่เฮ้ยผมอาจจะติดคุกนะเนี่ย
คุณหมอต่อยอยู่กับคุณสโดยสองคนเหรอ
อ่า
แล้วแบบ
คุณไม่เอาอะไรเลยไง
แล้วทำไมสายะชนะ
เอ้ยขนาดต่อยกันอยู่สองคนน่ะ
ใช่โนน่าจะอยู่ในคุก
รับ damage กับโดน damage อ่ะ
สายะชนะเพราะได้
ยังไม่ได้ทั้ง
โนน่าจะอยู่ในคุก
ถ้วยเยอะ
คู่นะ
คุณสัญญา
สุดเหรอ
โนถ้วย
ได้
น่า
เดียว
ถ้วยรางวัลเยอะกว่า
จะเป็นถ้วยมั้ง
โนมีถ้วยเดียว
ได้ถ้วยเยอะสุดเหรอโอเค
นี่ไงโนอยู่ในคุก
ใช่คุณสัญญาได้ถ้วยเยอะกว่า คุณสัญญาได้ถ้วยเยอะกว่าผม
เอา ผมได้ที่สามได้ไงเนี่ยนึกว่าคุณนึกว่าจะได้ที่สี่นะเนี่ยเอาจริง
ไม่มันบังคับเป็นถ้วยค่ะ
ไม่เพราะว่า ผมไม่ได้ถ้วยเลยไง ผม
ๆอ๋อ
มีแค่ถ้วยสองถ้วยแต่ว่าคุณแพท
ครับโนเอื้อ
นี่ค่ะ
<laughs> ต่อยต่อยทะลุออกมาจากคุก <laughs> ชอบอีก
ดุจังอะดุจังเราเนี่ยนี่เนี่ย